สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหา you don't have access นะครับ หรือว่าไม่ได้รับการเข้าถึงในภาษาไทยนะครับ ของ FC24 ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้ทุกกรณีหรือเปล่านะ เพราะผมเพิ่งแก้ได้เมื่อคืนนี้แก้เองแบบมั่วๆเลยนะครับ ก็ภาพก็เป็นตามนี้เลยนะครับทุกคน you don't have access นะ ก็วิธีแก้ของผมนะ ก็คือตอนแรกผมเข้า FC24 ไม่ได้แล้วมันก็ไปเด้ง EA หน้านี้นะครับ ก็ให้คุณ ถ้ามันขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคุณก็ไปดีหน้า EA ของคุณอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดกันรอสักครู่นะ ให้คุณกด3ขีดนะ แล้วก็มานี่ส่วนช่วยเหลือ ให้กดกู้การกู้แอป1ทีพอเด้งปุ๊บเข้ารหัสเรียบร้อยนะ แล้วก็ลองกดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ถ้ามันยังเข้าเกมไม่ได้นะ ถ้ามันยังขึ้นหน้านี้อยู่ ถ้ามันยังขึ้นหน้านี้อยู่ก็มา Steam ถ้าเล่นผ่าน Steam นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้ทุกคนหรือเปล่านะ ก็โหลด Apex โหลดให้เสร็จเลย แล้วเข้าไปหน้าโง่ๆที่มันจะให้ register แล้วก็ register ทีหนึ่ง แล้วก็ออก นั่นแหละ ผมทำแค่นี้มันก็เล่นได้เลยทุกคน แต่ตอนนี้ดูเหมือนเกมยังไม่เข้านะ แต่มันไม่ขึ้นนะ ของผมมีเกมมาใน EA แล้วนะ ก็สำหรับวิธีนี้ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะ นี่ไงเกมเด้งละ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็มันมีวิธีแค่นี้ ผมทำแค่นี้มันได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำคลิป FC24 โหมดสร้างตัวละครพวกตำนานแมนยูนะครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า ไปละ บ๊ายบาย